สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย พบกับคุณครูดวงสมรอ่อนซ่อนเด้ค่ะ นักเรียนคะ ในคลิปนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนนะคะ ภาษาไทยภาษาพาทีขึ้นมานะคะ นักเรียนเปิดไปบทที่ สิบเอ็ด ค่ะ บทที่ สิบเอ็ด นะคะ แล้วเปิดต่อไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ นักเรียนจะพบกับบทอ่านเสริมค่ะ วันนี้มาฝึกอ่านนะคะ หลังจากคุณครูพาอ่านแล้ว ให้นักเรียนฝึกอ่านพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามารับคะแนนกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อ่านเสริมหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิริยา วาจาดี ผู้ดีมีมารยาท จิตสะอาด แผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใด รักษาไว้ ซึ่งกิริยา แม้นั่ง เดินยืนนอน พึงสังวร ให้งามสง่า กินอาหารอย่างรู้ค่า เสียงทีท่า อย่าเกินควร วาจาใช้เหมาะสม ชนนิยม ไม่ผิดผวน กาละเทศะล้วน ต้องถูกถ้วน การแต่งกาย กิริยา วาจาดี นำชีวี ดั่งมุ่งหมาย เสริมทุน หนุนเบื้องปลาย สมสืบสาย สกุลวงศ์ค่ะ นักเรียนจบลงไปแล้วนะคะ ฝึกอ่านให้ชัดเจนนะคะ ฝึกออกเสียงนะคะ เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมานะคะ ให้คุณครูชมนะคะ เพื่อให้คะแนนนะคะ ใกล้จะได้มาโรงเรียนแล้วนักเรียนคะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ มีงานไหนที่ค้างอยู่ก็ส่งย้อนหลังได้ค่ะ คุณครูยินดีรับตรวจเสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนค่ะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ